สุดยอดความงามครับน้ำตกตาดฟาน จากเมืองจำปาสัก โอ้โหดูเมฆหมอกครับ ไอ้น้ำนะอ้วนนี่เมฆหมอกไอ้น้ำเนาะ สวยงามมากเลยนะครับผม สวยงามมากเลยครับผม
นะว้ายทำไมสวยแฮะ
ในน้ำตก
ฉันไม่ได้เมาด้วยฉันเห็นว่ามันสวยอยู่
สวย
ป้า ได้ปาดปาดปาด
ปาดไทยพรีเวดดิ้ง
ปาดเห็นยังกันเลิก ไม่
สวยมากครับผม
จะมามองหนู
พรีเวดดิ้ง
จะมองกล้อง
ปาด ไปไปไป
เดี๋ยวไม่น้อย
ฉันจะลงเรียวนะเธอทำยังไงก็ได้ให้ฉันสวย
ติ๊กติ๊กเดี๋ยวฉันเดี่ยวนะรอฉันเดี่ยวก่อนเพิ่งฉันจะไปตรงนู้น
แล้วรอก่อนแป๊บ
พี่ปูได้ยังสองสาม
ยัง ไม่เห็นน้ำตก ไว้เฮ้ยใครเห็นน้ำตกเอาคนครึ่งหนึ่งก็ได้
ใครถ่ายวิดีโอ ถือให้ยุ้ยนะยุ้ย ยุ้ยเสร็จแล้วมาหาพี่ด้วยนะ พอไปดิให้เข้าเด้อ
คนถ่ายมีความสุขมากเลยอ่ะคิดดูไว้
ให้เข้า อ๋อถ่ายเดียวก่อน
มากมากครับน้ำตกตาดฟานครับ ของแขวงจำปาสักนะลาวใต้ครับ สวยมากๆ เมฆหมอกน้ำนะครับ สวยงามมาก
ภาพเดียวหน่อยภาพเดียวหน่อย มุมบ่เป็นมุม โอเคไหม มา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  โอ้ลงน้ำ
สุดยอดความสวยงามครับผม ด้านหลังผมเป็นน้ำตกตาดฟานนะครับผม สวยมาก สวยครับ ก็มาดูได้นะครับที่ลาวใต้ครับแถวจำปาสักครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้เขากำลังจะโดดนะครับโดดสลิงนะครับผม โอ้โห สูงมากเลยกำลังเตรียมตัวอยู่นะครับกำลังเคลียร์อยู่ ครับจุดนี้ครับและจุดนั้นก็เป็นจุดชมวิวที่ยื่นลงไปนะ นู่นนะครับข้ามเหวไปนู่นนะครับ ข้ามเหวไปฝั่งนู้นไกลมาก ดูความลึกครับข้ามไปฝั่งน้ำตก ตอนนี้ยังไม่มีใครลงไปครับตอนนี้ยังเตรียมพร้อมอยู่ รอคิวกันเป็นแถว
งามอยู่มั้ง
ในตั้ง
สวยงามเลยเพื่อนๆดูเมฆหมอก
ตอนนี้มันมีหมอก
ตอนนี้ยังไม่มีหมอกว่ะ
ตอนนี้หมอกมันขึ้นแล้ว
อันนี้คืออะไรนี่ อ๋อ
อันนี้ตอนลมมันพัดมันทั้งงาม ก็คือเอาตอนนี้ก็ได้
มันจะขึ้นมาปกคลุมเลยเนาะ
มาปกคลุม ถ้าลมมันพัดเอาหมอกนี่ก็เป็นภาษาหนาว งามเห็นพื้นที่งามกว่า
สุดยอดสุดยอดความงามเลย
ใจหมอก
สวยนะครับผมเพื่อน
งามห้องหมอก
งามมากเลย
มันจะมีหมอก
แล้วภาษาโยภาษาโยภาษา
ใครทำงานไม่